นายชยันเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเลขานุการกองอำนวยการน้ำลงนามในประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติฉบับที่ สี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องเฝ้าระวังระดับน้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาโดยระบุว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติจึงได้ประเมินสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีจังหวัดนครสวรรค์อยู่ในเกณฑ์ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแม่น้ำสแกกลางอัตราที่ สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลำน้ำสาขาอัตราอยู่ที่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและการรับน้ำเข้าชลประทานทั้งสองฝั่งรวมจำนวน สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีดังนั้นมีความจำเป็นจะต้องให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนนั้นเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสามห้า เมตรบริเวณชุมชนพื้นที่ลุ่มด้านนอกคันกั้นน้ำดังต่อไปนี้คลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอเสนาและอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภออินบุรีเมืองสิงห์บุรีและพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการ